โดนเหมือนกัน เลือดเลย แล้วยืดออกมาตัวออกมาไกลๆนี่
นี่ลงแถวนี้ดีกว่า
พุ่งมา ลงเหยียบเหยียบตรงนี้เออ โดนขูด เลือดเลย มาถึงได้เลือดก่อนเลย มา มาถึงได้เลือดเลย ตรงนั้นแม่งขูด มาต้นตกมา โดนเหมือนกันใช่ไหม ลงนี้ ไป การลงมา เฮ้ยเราเทน้ำออกหน่อยไหม ฉี่เลย ต้นหน้าซีดๆมากลัวปะเนี่ย ไปก่อนออกไปก่อนเร็วเกาะเชือกไป การแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวมันพอเปิดปุ๊บตัวมันจะจมลงไปแล้วน้ำมันเข้าเบียร์ <laughs> ใจเย็นๆไปรอนิ่งๆ เฮ้ยมาแล้ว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  มาเร็ว เฮ้ยวันนี้น้ำแรง อย่าไปกลัวไอ้เต้จับไว้จับขาจับขาดิเร็ว โอ้ยไม่ไหวแล้ว ปล่อยโอ้ยไม่ไหวดึงบ้าอะไรขนาดนี้เฮ้ยก่อนนี่ไว้ก่อนไม่หยองปล่อยเลยหยองปล่อยเลยไม่ต้องเกาะ
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
เอาขาลงเอาขาลงเอาขาลงพื้นเออแล้วปล่อยลอยมันจะลอยนี่นี่ทำงี้ได้เลยนี่นี่
ว่ายน้ำไม่เป็น
นะ
มันจะแบบมันจะไม่มันจะเหมือนคนว่ายน้ำเป็นไงมันดีกูทำไม
ลงขาเลย
เฮ้ยพยายามยืดขาไปข้างหน้าพยายามยืดขาไปข้างหน้า น้ำมันไม่ค่อยลึก เพราะขามันจะโดนหิน ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยน้ำเข้ากระติกมา เฮ้ยขา นี่ไปง่ายๆไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องว่ายอย่าอย่าไปว่ายอย่าว่ายอย่าว่ายถ้าว่ายแล้วจะเหนื่อย
โดนกดอยู่
อย่าว่ายอย่าว่าย
เชือก เชือก
ไอ้เล่น windsurf ก่อน เฮ้ยไอ้เอาไว้ หลุด น้ำเข้าปาก